คนเกิดวันเสาร์มีอะไรที่ซับซ้อนมากกว่าที่เราเห็น ผสมผสานทั้งความอดทนและความระมัดระวัง มาค้นหาความลับในบุคลิกของคนที่เกิดวันเสาร์ไปพร้อมๆกัน คนเกิดวันเสาร์มักจะมีบุคลิกที่สงบนิ่งและมีความอดทนสูง โดยมีอิทธิพลจากดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวที่อยู่ห่างไกลจากดวงอาทิตย์ และมีการเคลื่อนที่ที่เชื่องช้า ในเชิงโหราศาสตร์ ดาวเสาร์สื่อถึงความยากลำบากและความทุกข์ ซึ่งทำให้คนเกิดวันเสาร์ดูเหมือนจะต้องผ่านอุปสรรคมามากมายในชีวิต และมีความรู้สึกโดดเดี่ยวบางครั้ง แต่ในทางที่ดีของดาวเสาร์ก็คือ ความมั่นคงและความรอบคอบ ทำให้คนเกิดวันนี้มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความสงบ และไม่ตัดสินใจทำอะไรโดยไม่คิดอย่างรอบคอบ พวกเขามักจะระมัดระวังเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ คนเกิดวันเสาร์มักจะมีบุคลิกที่จริงจังกับชีวิต ชอบความระเบียบ และไม่รีบเร่งที่จะตัดสินใจ จึงดูเหมือนว่าเป็นคนที่ทำอะไรเชื่องช้า หรือดูประณีตจนเกินไป ในขณะเดียวกัน พวกเขามักฉลาด และมีความลึกซึ้ง และชอบวิเคราะห์สิ่งต่างๆ รอบตัว หากคิดหรือลงมือทำอะไรสักอย่าง มักจะมีแผนสำรองเสมอ แต่เพราะเป็นคนที่มีความละเอียดและถี่ถ้วน และระมัดระวังมากเกินไป คนวันเสาร์จึงอาจมีบุคลิกที่ดูขี้ระแวง วิตกกังวล ไม่เชื่อใจผู้อื่นง่ายๆ ต้องลงมือทำเอง เพื่อให้มั่นใจว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นตามที่ตั้งใจไว้ ในด้านการใช้จ่าย คนเกิดวันเสาร์มีความมัธยัสถ์และประหยัดอย่างมาก เป็นคนที่เก็บออมจนหลายคนนะคะ มองว่าเป็นคนขี้เหนียว แต่จริงๆแล้วนี่เป็นเพราะพวกเขาเห็นค่าของทรัพย์สินและไม่ชอบใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือย แต่เมื่อถึงเวลาจำเป็น คนวันเสาร์ก็สามารถใช้จ่ายได้เช่นกัน พวกเขาเป็นคนที่หวงของ หวงความรัก และหวงทุกสิ่งที่ถือว่าเป็นของตัวเอง ในด้านหน้าที่การงาน คนเกิดวันเสาร์มักจะเหมาะกับงานที่ต้องมีความรับผิดชอบสูง มีความอดทน และใช้ความพยายาม อาชีพที่เหมาะสมกับพวกเขาอาจจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับที่ดิน เกษตรกรรม งานด้านการก่อสร้าง หรือแม้กระทั่งที่ต้องใช้ความสงบและความละเอียด เช่น งานด้านการจัดการทรัพย์สิน หรืองานที่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหาของผู้อื่น พวกเขายังสามารถทำงานที่เกี่ยวกับสิ่งลี้ลับ เช่น งานที่เกี่ยวข้องกับความตาย หรือจัดการความเสี่ยง เพราะเป็นคนที่เข้าใจและยอมรับธรรมชาติชีวิตมากกว่าคนอื่น สีที่เหมาะสมกับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ได้แก่สีดำ สีเทา สีเงิน สีม่วง และสีคราม สีเหล่านี้นะคะจะช่วยเสริมความมั่นคง ความลุ่มลึก ความสงบสุขทางจิตใจ ทำให้คนที่เกิดวันเสาร์สามารถรับมือความท้าทายได้อย่างมั่นคงและไม่หวั่นไหว คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ มักจะต้องระวังสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับกระดูก ข้อต่อ ระบบประสาท และโรคเครียด อาการปวดตามข้อ หรือปัญหาผิวหนัง เป็นสิ่งที่ต้องดูแลเป็นพิเศษ การรักษาสุขภาพจิต และการทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลาย จึงสำคัญมากสำหรับพวกเขาเลย ชีวิตของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ อาจจะไม่ง่าย แต่พวกเขาจะมีความแข็งแกร่งและมั่นคงในการเผชิญหน้ากับทุกสถานการณ์ หวังว่าคำทำนายนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองและคนที่คุณรู้จักมากยิ่งขึ้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า